เห็ดพี่น้อง มื้อนี้ละบานเบิดล่ะ เบิ่งไว้แต่มื้อวานค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ป๊าด นี่มื้อวานนี่ โอ้ย ถ้าเก็บก็พอดี เน่าซ้ำ
เก็บไว้แต่มื้อวาน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเบิ่งหม่องยุ่มนี่ก่อน ป๊าด เบิ่งแหน่ เว้ย เบิ่งเห็ดระโงกปลูกไว้ ได้กินอีหลีพี่น้อง อยู่ข้างสาเฮา อย่ามาลักของข่อยเด้
พี่น่ะมา
พุ้นน่ะ อุ้ย เป็นทิวเป็นแถวเลยพุ้นน่ะ อยู่ข้างคลอง อย่ามาลักของข่อยเด้อ ฮู้หม่องแล้วบัดนี้
ปีนี้ออกสองสาม
สามเทื่อแล้วเด้ อุ้ย ปีนี้สามเทื่อแล้ว อุ้ย อุ้ย บอมบอม เบิ่มเบิ่ม หนีแม่ แม่ใหญ่กับป้าจอยได้นี่ปลูกไว้ หม่องนี้เฮามาสิถมได้ละ มันสิถมเชื้อเห็ดเฮา
แม่น
<laughs> ว่าสิถมนี่ ว่าสิถมได้ มันสิถมเชื้อเห็ดเฮา เอาแม่ละดา เฮาต้องขูดขามันละ เอามาไว้อีกกันวะ
แม่น
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ตก มื้อนี้ยายข้าวสาก ตื่นเต้นตี 1 ตื่นเต้น โอ้ย เฮ้ย บ่ต้องเข้าป่าให้ยากเด้เฮา ย่างออกจากเฮือนมาก็เก็บกินโลด ซ้ำเห็ดนี่ เขาขายโลละ 300 400 พุ้น บอกให้คนหมั่นไส้เป็นสันแล้วพุ้นนะ อุ้ย ดอกบัวก็มีพี่น้อง บรรยากาศสุดฟิน โอ้ย วิวหลักล้านเด้นี่ ถีบกูตกสาซะละฮะ สู้เว้าดีหลาย เขาหมั่นไส้เขาสิถีบตกสาละ จ้า มีอีกว่าทั้งพุ้น
มีเห็ดอันนั้นเด้
เห็ดอะไรอะบ่
เห็ดอะไรอะ
นี่ก็ดงเห็ดเผาะได้อยู่นี่ เว้ย เบิ่งแหน่ ย่างออกมาเฮาก็ได้
เคิ่งกะตาละ
เคิ่งตา
ไปอ้อมป่าอยู่บ่ได้เพราะสามดอก
อย่าจือปลูกกินเองก็ได้ซ้ำเห็ดนี่ อย่ามาลักของข่อยเด้อ นี่ข่อยบอกพิกัดแล้วนี่ ข้างเฮือนฮักแฮงนี่ แม่น เห็ดปลูกได้นี่ อย่าว่าตั๋วของแท้ค่ะ เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มาพุ้น มาเก็บเห็ดกันพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กางฮ่มเก็บเห็ด <laughs> กางฮ่มเก็บเห็ดแบบสไตล์คุณนาย โอ้ย ชีวิต โอ้ย ก็มาดีแท้ ไปค่ะ ไป ถ้ามักก็กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ อย่าเบิ่งซื่อๆ กดไลค์ ขอนิ้วโป้งแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อย่าหมั่นไส้ข่อยเด้อ เนี่ยค่ะ บรรยากาศบัวแดงนะคะ บัวแดงพุ้นน่ะ เต็มสระอยู่ ฝนตกรินเมิดมื้อ เบิ่งทรงมื้อนี้ 50% ทั้งวัน คนมาห่อข้าวน้อยสิเมือแล้ว ผ่าหญ้าไว้ค่ะ อยู่ข้างเฮือนพู้น ป่าเห็ดระโงกเฮาอยู่พู้น นี่ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว ขอโชว์อันนี้นะ อันนี้นะ เขาเรียกอะไร บัก จักแม่นบัก อันนี้ บักเขือ บักเขือคืนหรือบักเขือเปราะบ่จักนี่ เห็นเบี้ยมันอยู่ก็เลยขุดมาปลูกไว้ อันนี้ก็พุทรา มองพุ้นก็ฮกแฮง ป่าผักหวานค่ะ บ่ทันได้ตัดได้แต่งหยังอยู่พุ้น ในนา ปูผ้า หญ้ามันฮกแฮงค่ะ ก็เลยปูผ้าไว้ ฝนตกเมิดคืน น้ำนี่รองน้ำฝนไว้ถ้าใส่นะคะ ไว้ถ้าใส่ล้างแข้งล้างขาค่ะ น้ำฝน ให้อาหารปลาต่อค่ะ ดูแหน แหนแดงขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วค่ะ อันนี้ก็เก็บตากทุกวันนะคะ อันดอกอัญชันนี่ นี่ในวันที่ฝนพรำ เกียปลาคือเก่าค่ะ คุณ เก็บเห็ดระโงกมาแล้ว พามาเบิ่งปลา นี่ค่ะ คุณ แหนแดง แหนแดงนี่กะเดี๋ยวกะแดงแล้วก็ตายลงไปเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็ตักใส่กรงใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็ขยายพันธุ์ใหม่ค่ะ ต้องมีอยู่ในน้ำ สภาพน้ำที่ดีนะคะ เป็นธรรมชาติเพิ่นสิมักสภาพน้ำแนวนั้นนะคะ ผู้ใดสนใจก็สั่งทักมาได้นะคะ นี่แหนแดง ให้กิโลละ 10 บาทก็พอค่ะ สนใจก็ทักมาเด้อค่ะ นี่เฮือนฮักแฮงขาย 10 บาทพอแหนแดง คุณ กระเจี๊ยบ ข่า ฝนพรำๆ มื้อนี้ ถือโอกาสถ่ายคลิปด้วยเลยนะคะ เก็บเห็ดเกี่ยปลาค่ะ นี่ไปดูกัน ประมาณนี้เลยค่ะ โทรศัพท์ถืกฝนมันสิพัง ไปก่อนค่ะ บายบาย ฝนตกดอกบักทันมันก็โลนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บักทันก็เริ่มเป็นหน่วย หน่วยกับพวมใหญ่ค่ะ ดกดกนี่ อันนี้เป็นพุทราสามรสนะคะ นะ งากองอยู่ คุณนะคะ มีของกินตลอดทั้งฤดูกาลมึงนะ มื้อฝนบ่ตกก็บ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้ มื้อนี้ได้ถ่ายแล้วก็เลยถ่ายค่ะ เบิ่งนะคุณ พุทราอยู่ข้างบ้านนี่เองนะคะ เดี๋ยวพาไปเกี่ยปลาคลองใหญ่ พาไปเบิ่งคลองไส้ไก่ที่รื้อเอาผ้ายางออกเมื่อวานนี้นำค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศยามฝนตกบ่มีหม่องอยู่พุ้น แม่ใหญ่นั่นลาวห่อข้าวสากอยู่พุ้น <laughs> แล้วห่อข้าวสากอยู่แม่ใหญ่นะ มื้อนี้ยายข้าวสากพี่น้อง ไหนก็ไหนๆ แล้ว พาชม ให้อาหารปลานำค่ะ อันนี้กระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนะ อันนี้กระเจี๊ยบที่กินฝักนะคะ นี่ไงคลอง อ้าว ต้นไม้ล้มแน่นั่น คลองที่รื้อออกเมื่อวานนี้นะคะ ยังบ่รู้จะปูใหม่บ่จังใด ดูขี้โคลนมันสไลด์ลงไปต้องตักขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปเกี่ยปลาคลองพู้นค่ะ ข้าวปีนี้บ่ค่อยงามปานใดค่ะ บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่ ให้ฝนซาก่อน จั่งจะเอาปุ๋ยลง เพราะว่าเดี๋ยวน้ำท่วมจะปล่อยปุ๋ยไปให้พี่น้อง ให้ฝนมันนิ่งก่อนจั่งจะหว่านค่ะ อันนี้ข้าวหอมมะลิค่ะ เนี่ย ฝนตก ฝนตก อันนี้ปลูกหญ้าไว้นำถนนนี่แหละค่ะ จุดประสงค์ก็คือให้มันยึดดินนะคะ ยังบ่ทันได้อยากเกี่ยวอยากหยังมันออก ให้มันยึดดินคักๆ ก่อน ถ้าบ่มีหญ้านี่ก็จะทรุดไปหมดแล้ว ไข่ต้ม ดูดินเป็นโพรงเลยค่ะ ทำสะพานก็ยังไม่เสร็จหรอกค่ะ พักก่อน น้ำก่อนค่ะ เพราะว่ามันหายไปสองชั้นแล้ว บ่รู้ว่าป่ากล้วยจะเหลือบ่ ถ้าน้ำขึ้นอีหลีค่ะ ย่านมันล้นนะคะ เฮ็ดชั่วคราวไปก่อนค่ะ ปลาค่ะ เต็มเลย สะพานยังสร้างไม่เสร็จดี ยังไม่กล้าเดินเท่าไหร่ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากติดตามบ้านสวนเฮือนฮักแฮงกันไปยาวๆ นะคะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ในวันที่ฝนพรำ
ต้องฮับน้ำเฮา คันแทบ่ขาดเด้พี่น้องปีนี้ น้ำมาเฮาก็ฮับเอาเต็มเต็มเลย แบบดีคัก ขุดคลองบ่เสียเงินจักบาท ได้เงินทั้งว่า 2,000 พี่น้อง แบบดี <laughs> ออกแบบเองหมดเลย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าหมั่นไส้ข่อยเด้อพี่น้อง
ก็มานั่งล้างเห็ดค่ะพี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ มันจะล้างง่ายค่ะ เห็ดระโงก แช่น้ำเกลือไว้แล้วก็ล้างอีกสักสามสี่น้ำนะคะ เห็ดระโงกมีแต่ดอกงามๆ ค่ะ ถ้าเฮาทิ้งไว้นานเพิ่นก็จะบานออกเรื่อยๆ นะคะ ดอกตูมค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พาชมบ้านสวนเฮือนฮักแฮงค่ะ ต้มใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ แล้วเฮาก็จะฟรีซเอาไว้นะคะ เวลาที่มันบ่มีกิน เฮาค่อยเอาออกมาแกงนะคะ ในหน้าที่เห็ดมันหมดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดออกตามฤดูเนาะค่ะ